พี่น้องล่าสุดเกิดยังขึ้นกับหมอลำเสียงสะกิดใจของพระเอกท็อปธนาชัยเมื่อวานนี้เปิดราคาค่าจ้างออกมาหนึ่งแสนกว่าให้คำผานเรียกว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานหลังจากที่เห็นราคาค่าจ้างแห่จ้างกันรัวๆมือว่านมือเดียวพี่น้องหางานนำกันให้ผาน
ครับ มื้อเดียว
ปิดจ็อบที่ห้างานเมื่อวานนี้อ่ะเรียกว่ามาแรงจริงๆสำหรับวงหมอลำน้องใหม่หมอลำเสียงสะกิดใจนะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
เออ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับบ่าวคำผันคนโกสุริโยบานทาพ่อตะเปียนหลังคาเป็นตะเบิงอยู่เด้เนาะ
พ่อเบิงอยู่แม่นบ่
อืม
เอาล่าสุดพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นสำหรับหมอลำเสียงสะกิดใจออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่เพียงคำผาน
อืม
แทบช็อกเพิ่นว่ามือเดียวหางานขอบพระคุณเจ้าภาพทุกๆท่านและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนฝากเอ็นดูบักหลาด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่าปังไม่ไหวแล้วสำหรับหมอลำน้องใหม่เสียงสะกิดใจพี่น้องมือเดียวเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานจ้างหางานนำกันให้คำผานปิดจ็อบที่ห้างานห้างานมาสั่นเถาะ
หางานรวด พ่อตั้งแต่เปิดราคามาปุ๊บเจ้าภาพตัดสินใจได้ทันทีเลย จ้าง
จ้างเลยว่าสั่นเถาะ
หางานรวด
ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นจ้างเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นก็มีใช้หลากหลายเหตุผลได้ให้ผ่านมาประกอบกันบ่ว่าสิเป็นราคาค่าจ้างศิลปินมีผู้ใดแน่พระเอกผู้นำทีมงานผู้บริหารวงคือผู้ใดว่าสั่นเถาะ
อืม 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 ครับ
สำหรับพระเอกท็อปธนาชัยดีกรีไม่ธรรมดาได้หลายคนเชื่อมั่นพยผาน
อืม
เชื่อมั่นในศักยภาพของเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะแล้วบัดที่นี้หลังจากที่ว่าอ่าสิเปิดวงหมอลำแท้ละหมอลำเสียงสะกิดใจนี่เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวพยผานเปิดตัวศิลปินออกมาเรียกว่าแต่ละคนไม่ธรรมดาเปิดตัวศิลปินแล้วบ่พ่อพยาผานเมื่อวานนี่เปิดราคาค่าจ้างออกมาเจ้าภาพแลนต่ำกันซัวซัวตัวเมื่อวานนี่
บ่ต่ำจังใดพี่น้อง
หางาน
เห็นศิลปินแล้วกับราคาตัดสินใจได้ทันที
อืม
ป๊าดโธ่
ผู้ใดแน่ล่ะศิลปินเพิ่นพยาผาน
ศิลปินนี่เรียกได้ว่าบ่ธรรมดาพี่น้องเริ่มต้นจากผู้นำทีมงานพระเอกท็อปธนาชัยเออเนาะพี่น้องเนาะตามมาด้วยตลกโซเชียลพี่น้องบอยเบิกบาน
โอ้
ประสานงานกันกับย่ายหาฟ้าสถาน
ยายหาฟ้าสถานเพิ่งเปิดตัวออกมาเมื่อวาน
แมน
ฟ้าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อบอยเบิกบานเจอกันกับยายหาฟ้าสถานบนเวทีของหมอลำเสียงสะกิดใจเรียกว่า
แค่สามคนนี่ครับคุ้มสุดคุ้มเลยเด้
คุ้มสึกคุ้มแล้วแม่นบ่
บัดที่นี่มาเบิงนางเอกพระเอกพี่น้อง
บ่ท่านได้เมิดพยาผาน
เออบอกว่าสิเป็นนางเอกปิมธัญพร
โอ้ลูกสาวของแม่ปานดำคำคูณ
ควงคู่กันมากับนางเอกสายประกวดเลยทีเดียว
นางเอกมีมง
แมนนาราแนน
นาราแนนโอ้
อืม
มิสแกรนปราจีนบุรี
มาเบิงพระเอกบัดที่นี่
ผู้ใดแน่ล่ะบัดที่นี่
พระเอกกับว่ามันไผอื่นไกลพี่น้องคำแคนณัฐภูมิ
โอ้
บวกกันครับ พระเอกซี่ธ
ธราทิพย์โอ้โหเรียกว่า
ราทิพย์ เป็นจังไดกันจะว่า
แต่ละคนบ่ธรรมดา
บัดนี้ราคาบัดที่นี่
อืม
หมอลำราคาแสนพี่น้อง
อื
เจ้าภาพสิจงไว้ติ
ม เมื่อวานนี้แอดมินหน่อยกับพยคำผานบอกไปถึงหมอลำเสียงสะกิดใจเปิดราคาค่าจ้างออกมาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
หนึ่ง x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  พยพานนั่นก็คือแสนกว่าบาทแต่
อืม
x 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 เฮาก็บ่รู้ว่าเป็นเลขอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่หนึ่งแสนถ้วนไปจนถึง
อืม
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จังสิก็ถือว่าเป็นหนึ่ง หนึ่งแสนอยู่จังซี่แหม
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาเอกแทนแทนตัวใด
ก็บ่ฮู้ว่าตัวเลขอ่า สิเป็นตัวใดแน่ก็
เออ
ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเด้พยพานบัดที่นี้เพิ่นก็สิเบิ่งระยะทางแม่นบ่ล่ะการเดินทางต้องใช้น้ำมันพี่น้องแม่นบ่
อืม อืม เออใส่น้ำมันแล้วเนาะ
อ่าระยะทางห่างจากสำนักงานเพิ่นไกลบ่จังซี่แหมแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าราคา
อืม อืมอืม
หนึ่งแสน กว่านี่เพิ่นสิได้อีหยังอยู่บ่จังซี่แหมพยพานตั้งแต่วงหมอลำเอ่อหมอลำซิ่งเห็น
นะ
เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะตั้งแต่วงหมอลำซิ่งกะ
อืมตั้งแต่หมอลำซิ่งซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็สี่ห้าหมื่น
เออ
จังซี่นะเออเนาะเพิ่นว่าเนาะเออหางเครื่องกะเท่าใดหมอลำซิ่งแปดคนแม่นบ่ล่ะอันนี้เป็นหมอลำ
อืม
สิว่าจังได๋ลูกผสมพี่น้องหมอลำสามมิติ เริ่มต้นเปิดขึ้นมาปุ๊บแม่นบ่ทำการแสดงเป็นคอนเสิร์ตพี่น้องมีเพลงตลาดทั่วไปนี่ละแล้วบัดที่นี่ก็เข้ามายังบ่ทันได้เศร้าเต้ยเด้
เป็นคอนเสิร์ตติ อืม อืม
หันเข้าสู่ลำซิ่งบัดที่นี่
อืม
โอละนอเด้บัดที่นี่แม่นบ่ล่ะ
โอละนอเลยแหล้ว
เออบัดนี้จบจากลำซิ่งแล้วเป็นลำเรื่องต่อก่อนพี่น้อง
อืม
เออ เอานิทานมาเว้ามาจาสู่พี่น้องฟังเป็นนิยงนิยายเอ่อชิงรักหักสวาทส่วนตัวบัดที่นี่
อืม
โอ้ยหน่อยเอ้ย แล้วเจ้าภาพสิจงไว้หยัง แล้วก็ต้องถามสำหรับหัวใจของพระเอกท็อปธนาชัยถามว่า เหลืออยู่ที่
ถือว่าเป็นหมอลำอ่าปีแรกหมอลำฤดูกาลแรกเนาะเพิ่นก็สิฝากผลงานการแสดงไว้ก่อนนั่นล่ะให้คำผานแม่นบ่ล่ะ
อืม แมน ว่าง่ายๆว่าปีแรกเนี่ยพระท่านเอากำไร
อืม
เอาผลงานมาให้พี่น้องเบิ่งเป็นที่ประจักษ์ก่อนบัดที่นี่กะจังว่ากันไหม เสื้อว่าพี่น้อง บ่เว้าหลายดอกเอาเป็นว่าเพิ่นทำการแสดงบัดใดเปิดฤดูกาลบัดใด ให้พี่น้องมาเว้าสู้กันฟังเอาเองโลดว่าดีบ่ดีเพราะว่าหยังตีหมอลำสิดีได้ก็อยู่นำผู้ฟัง
อืม
แนวกินสิแซ่บสินัวก็อยู่กับผู้กินผู้ซิมพี่น้องมันตัดสินใจแทนกันบ่ได้แต่ว่าสำหรับปีนี้รับเรื่องหยังล่ะน้อย
คลอดออกมาแล้วพี่น้องสำหรับหมอลำเสียงสะกิดใจลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นพี่น้องเรื่องอีหยังติพยคำผานเง่าบาปเพิ่นว่า
อืม ครับ โอ้
อ่าเง่าบาปหนึ่งเรื่องราวสะท้อนสังคมที่จะกำเนิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งกิเลสตัณหานำพาสู่ความอิจฉาริษยาจนเกิดความหายนะขึ้นเหตุให้บุพการีต้องลาลับจึงเป็นที่มาของเรื่องราวบทละครลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นนี่คือเรื่องลำในฤดูกาลปีแรกเพิ่นว่าของเสียงสะกิดใจ
นั่น อืม อืม
โครงเรื่องมาจากผู้ใดหูบ่พยผาน
ครับ
พระเอกท็อปธนาชัย
เขียนเอง
ผู้นำทีมงาน ประพันธ์กลอนลำยายหาฟ้าสถานเพิ่นว่า
อืม
ป้าเถอะเถอะอ่ะพยผานถือว่าเป็น
อ้าวผู้เขียนบทก็อยู่นี่
อ่าผู้เขียนบท
เออผู้ล่ำก็อยู่นี่เบิด
ค่ะ
ครบทั้งทีม เอาสุดยอดอีหลีพี่น้องฟังเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นนิยายอิงเรื่องเล่าชีวิตประจำวันของคนสุขมือนี้
แต่ว่าคนมักเบิงเด้ให้คำผานคนมักเบิงเด้ลำเรื่องต่อก่อนประมาณนี้จังซี่แหมเออประมาณนี้คือว่าเบิ่งแล้วใส่อารมณ์นำจังซี่แหมพยผาน
หืม ประมาณนี้ เออ ได้ข้อคิดคติเตือนใจส่วนตัว
อืม เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวของคนในปัจจุบันว่าซั่นเถาะแม่นบ่ล่ะอ้าว
อืม อืมอิจฉาริษยา เออ ลูกพ่อแม่เดียวกันเครียดให้กันยากน้ำให้น้ำหน้า ว่าหักผู้นั้นหลายก้อนผู้นี้เออชิงรักหักสวัสดเออญาติพระอบพบโมล่า
อืม อืม
เออย้อนให้ย้อนหน้าย้อนทรัพย์สมบัติพัสถานจนว่าพ่อแม่นี่บ่ยังโอ๊ยบอกมากคุณน้ำหูน้ำตาสิไหล
อ้าว แล้วฝาก เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะของหมอลำเสียงสะกิดใจแล้วก็หมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิมีไลฟ์สดพร้อมด้วยให้ผ่านไลฟ์สดกลุ่มปิด
อืม เป็นยัง เมื่อใดอีกเนี่ย
ยินดีต้อนรับหมอลำเสียงสะกิดใจสู่บ้านหมอลำเสียงแจ๋วเพิ่นว่าอ่าเจอกันครับแฟนๆเข้ากลุ่มกันเยอะๆนะครับพี่น้องสองเสียงเสียงสะกิดใจกับเสียงแจ๋วนี่แหละเพิ่นคำผานซื้อบัตรกลุ่มปิดเพิ่นก็สิมีกลุ่มของเพิ่นอยู่เข้าไปที่เพจหมอลำเสียงแจ๋วแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ
อืมอืม อืม ครับ
สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะสามารถเข้ากลุ่มปิดได้วันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้ละพี่ผาน ยี่สิบเจ็ด
ครับ
เดือนมิถุนายนนี่ละพี่น้องบัตรราคาแค่
อืม
เก้าสิบเก้า แต้มเท่านั้นเอง
เรียกได้ว่าสองวงหมอลำน้องใหม่เออมาจากพ่อแม่เดียวกัน
แม่นบ่ล่ะ พี่กับน้อง ค่ะ
เออเสียงสะกิดใจกับเสียงแก้วพี่น้องร่วมกันแล้วเป็นเสียงแก้วสะกิดใจอีหลีพี่น้องเอ้าสร้างสรรค์ตัวบัดที่นี่เนาะพี่น้องเนาะกับฝากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเออคิดบ่ออกบอกบ่ได้อืมอยากได้แนวไปสมโภชในการในงานพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบุญน้อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกาบุญสลองสลาบุญอ่าสลองอัฐิอิหยังก็ว่าไปละเออแต่งงานใหม่เออขึ้นบ้านใหม่อิหยังอยากได้แนวไปสมโภชในการในงานราคาจับต้องได้พี่น้องหมอลำเสียงสะกิดใจอืมของพระเอกท็อปธนาชัยอ้าวติดต่อไปจ้างไปบอกไปหากันพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะทางช่อง
ค่ะ
Mungkorn Esarn และกับเพจของเฮาพี่น้องแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะไม่น้อยเนาะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ